สวยมากนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลูกค้านี่ให้ดูน้องบิวไปก่อนนะว่า เดี๋ยวเราจะมาบอกนะว่ารุ่นนี้ใส่รุ่นไหนนะคะแต่บอกเลยว่าใส่สวยเนียนมากค่ะอ่ะวันนี้นะคะ ลูกค้าเราจัดโปรโมชั่นผมแท้นะคะ ลูกค้าสุดคุ้มค่ะ มีตัวไหนบ้างนะคะ ลูกค้านี่เรามาดูกันเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมนะคะ ลูกค้าผมสวยมากนะคะ ลูกค้าวันนี้เนี่ยเราจัดโปรคุ้มมากเป็นผมแท้ 100%แบบนี้ค่ะ มาอัปเดตให้ลูกค้าชมกันแบบนี้ว่า มันมีแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครรอโปรคลิปนี้คือคุ้มมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากตัวแรกนะคะ ลูกค้าตัวแรกนี่ สำหรับตัวแรกนะคะ ลูกค้าจะเป็นบ๊อบแบบนี้ค่ะ ซอยสไลด์ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ความยาวปะบ่าแบบนี้ค่ะ หน้าม้าซีทรูนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้ด้านบนมีแสกแบบนี้ค่ะ มี2สีนะคะ ลูกค้ามีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ลูกค้าอีกสีหนึ่งเป็นดำธรรมชาติค่ะนะคะ รุ่นนี้ปกตินะคะ ลูกค้าเราขายอยู่ที่ 5,990 บาทค่ะ ใครสนใจตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าเหลือเพียง 3,990 บาทอะตัวต่อมานะคะ ลูกค้าตัวนี้ยาวขึ้นมานิดนึงค่ะ เหมาะมากใครที่แบบชอบแบบยาวนะคะ ลูกค้าเอาแบบเลยบ่านิดๆนะคะ ลูกค้าก็จะมีตัวนี้ค่ะ มี2สีเหมือนกันนะคะ ลูกค้ามีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ ลูกค้ากับดำธรรมชาติแบบนี้ค่ะ สวยทั้งสองนะคะ ลูกค้าผมแท้ 100%สระได้ทำสีได้นะคะ ลูกค้ารวบต่ำๆได้เปียได้ติดกิ๊บได้สระได้ปกตินะคะ ลูกค้ามีผมไม่มีผมใส่ได้หมดค่ะ ใครรับรุ่นนี้ปกติ 6990 นะคะ ลูกค้ารับไปเลยค่ะ พร้อมโอนตัวนี้นะคะ ลูกค้า 4,990 บาท อันนี้จะยาวกว่าตัวด้านหลังนะคะ ลูกค้า ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นปะบ่าใช่ไหมแต่ถ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเลยบ่าลงมานิดนึงค่ะ ใส่สวยแน่นอนนะคะ ต่อมาตัวนี้เหมือนกันค่ะ อันนี้เหมาะมากใครที่ชอบหน้าปัดด้านบนไม่มีแสกนะคะ รับเลยค่ะ โปรนะ 4,990 เหมือนกันจากปกตินะคะ ลูกค้า 6990 เห็นไหมนะปัดแบบนี้นะคะ ต่อมารุ่นนี้นะคะ พิเศษมากเราทำมาใหม่เป็นหน้าแสกแบบนี้ค่ะ ด้านบนมีการทอแสกแบบนี้รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าใครรับนะ จัดไปเลยค่ะ โปร 4,990 บาทเห็นไหมนะคะ ลูกค้ายาวแบบนี้ค่ะ อันนี้คือรุ่นที่น้องบิวใส่เลยนะนี่นะคะ ลูกค้าพอเวลาเป็นหน้าแสกแบบนี้เนี่ยนะคะ ลูกค้าเรามาดูเห็นไหมนี่นะคะ ลูกค้าเราใส่นะรีวิวหน้าม้าไปให้หลายรอบแล้ววันนี้เนี่ยเรามาดูว่าถ้าใส่หน้าแสกเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ ลูกค้าเห็นไหมอันนี้คือที่น้องบิวใส่นะ ใส่หน้าแสกนะคะ ลูกค้าลองทัดหูหน่อยพี่บิว เห็นไหมทัดหูได้เลยได้ผมสวยไหมพลีผมสวยพลิ้วมากนะเป็นผมแท้ 100% เลยค่ะสระได้ทำสีได้หมดเห็นไหมนะคะ ลูกค้านี่นะคะสวยมากนะคะ ลูกค้าใครชอบหน้าแสกลูกค้าก็เลือกได้นะ จัดไปนะคะ ลูกค้าโปร 4,990 บาทเหมือนกันปกติรุ่นนี้ขาย 7990 นะต่อมาตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ยาวความยาวอยู่ประมาณ 50 เซนเลยยาวมากนะคะ ลูกค้าใครแบบชอบผมยาวๆความยาวประมาณ 50 เซนค่ะ ตัวนี้ ด้านบนมีแสกค่ะ ความยาวประมาณ 50 เซนนะหน้าม้าซีทรูค่ะ ใครรับนะคะ ปกติตัวนี้เนี่ยขายอยู่ที่ 7,990 บาทค่ะ รับไปเลยค่ะ โปรวันนี้พร้อมโอนลดไปเลยนะ เหลือเพียง 5,990 บาทค่ะลูกค้า ผมสวยมากนะคะ ลูกค้าชอบรุ่นไหนสามารถสั่งซื้อได้เลยทางนะคะลูกค้าเพจตอนนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่านะคะข้อความเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบกลับลูกค้าได้นะคะแนะนำให้ลูกค้านะคะสั่งซื้อในไลน์เท่านั้น ID Line @hu888 นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะชอบตัวไหนรีบสั่งนะคะนี่2ตัวนี้ไม่เหมือนกันนะอันนี้สั้นป่าบ่านะคะอันนี้จะยาวเลยบ่ามานิดนึงนะคะนี่รุ่นแรก 3990 นะคะ 4990 ค่ะ 2 ตัวนี้นะคะนี่อันนี้ก็ 4990 ต่อมาตัวนี้ 4990 เหมือนกันตัวสุดท้ายยาวสุด 50 เซน5,990 บาทนะชอบตัวไหนรีบสั่งนะคะ ลูกค้าโปรคุ้มมากก่อนหมดนะคะขอบคุณค่ะ